คือว่าผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่าเนาะบ่ได้พ้อดน ที่ถูกอกถูกใจหรือยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มีเลยว่าสิขอทางเบอร์โทรเลยซะ ก็พร้อมแจกอยู่บ่ สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในคลิปนี้เนาะ
เล็งเบิ่งบ่ว่า มี
สาวบุนเปี่ยงก็มาหาทางสาวแววตาทุกคนเลยซึ่งว่าสาวแววตานี่ก็เป็นสาวโสดเปิดใจเนาะ ที่ว่าบ่เคยมีครอบครัวมาจากเถื่อแถมความฮักก็ยังบ่เคยมีทุกคนเลยที่ว่าสาวบุญเปียงก็ได้เอาลงไปแล้วก่อน ในคลิปก่อนๆเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาอัปเดตเรื่องราวอิหยังต่างๆให้ทุกคนได้รับรู้และก็รับฟังนำกันเนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็เปิดใจก็โดนแล้วทุกคนนี่มาหาเพิ่นก็ บ่ได้มาหาเพิ่นว่าซั่นซะก็เกือบเดือนแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยว่างนะ แบบว่าเวลาว่างบ่ตรงกันก็เลยแบบบ่ค่อยได้พ้อเพิ่นอ้าวมื้อนี้มีโอกาสดีก็เลยเดินทางมาหาทางสาวแววตาเพื่อที่จะได้โอ้ลมเรื่องอิหยังเรื่องราวอิหยังต่างๆ และก็หลายๆคนเนาะเพิ่นก็ฝากมาถามว่า ถ้าว่ามาอยู่นำสาวแววตาบ่ได้เพิ่นสิสะดวกไปอยู่นำบ่และก็ฝากมาขอเบอร์โทรศัพท์ของสาวแววตาเนาะทางสาวบุนเปี่ยงนี่ก็ยินดีเด้อยินดีที่จะเป็นสื่อหรือว่าเป็นสะพานหักให้ระหว่างคนสองคนระหว่างคนสองฝ่ายเนาะทุกคนถ้าหากว่ารอได้เลยทุกคนเนี่ย <laughs> ก็คือแนวนี้นะเนาะเพื่อเฮาสิแบบพบพ้อสาวโสดก็ บ่แม่นเรื่องง่ายเพราะว่าเวลาเฮาก็อาจจะว่างบ่ตรงกันสินะบางทีสาวบุนเปี่ยงมาหาเพิ่นก็บ่พ้อเพิ่นทุกคนเด้แต่ว่ามื้อนี้ก็คือพ้อเนาะ โดยก็สิขอเบอร์โทรศัพท์เพิ่นเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกแจกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็เข้าไปโอบไปลมกันเลยทุกคนเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปี่ยงแหน่เด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่คลิปของสาวบุนเปี่ยงจะได้ไปแจ้งเตือนทุกคนเวลาที่สาวบุนเปี่ยงโพสต์คลิปลงเนาะ และก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวบุนเปี่ยงแหน่เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้สาวบุนเปี่ยงเฮ็ดคลิปต่อๆไป ถึงว่า สิว่าแนวใดเนาะ ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งอะไรทุกคนเลยก็คือคอมเมนต์บ่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นี่สาวบุนเปี่ยงก็ดีใจถ้าหากว่า FC ทุกคน เต็มใจเฮ็ดให้นะ โดย บ่ว่าโฆษณามันสิสั้นหรือยาวก็เบิ่งให้สาวบุนเปี่ยงนี่เด้อเนาะเดี๋ยวเขาไปโอบไปลมกับสาวแววตาเลยทุกคนเลย
โอเคเนาะ
ไป โตมาผมมาพอกับ สาว <laughs> สาวโสดอีกแล้วทุกคนเลยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย เป็นแนวใดเนาะคือว่าผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่าเนาะบ่ได้พอดน <laughs> เพราะว่าทางสาวเปียนนี่ก็อัพคลิปเพิ่นลงนี่ก็เกือบเดือนแล้ว
โดย
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาอัปเดตว่าซั่นซะ เป็นจังใดหลังจากที่ว่าเปิดใจไปเนาะ ก็ได้คนโอคนลมที่ถึกอกถึกใจหรือยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มี
แม่น
เจ้าคือว่าคอยเนาะ <laughs> มันเป็นคนแบบว่าขี้อายแล้วก็เว้าค่อยๆทุกคน <laughs> ถามว่าไผ
อายเด้เนาะ เราสิเว้าดังก็ โอ้ย จักแนวใด
<laughs> จะเป็นหยังเนาะ ไปที่ได้เพิ่นไปเป็นแฟนหรือว่าเป็นสีภรรยานี่คือสิแบบว่า เวลาเพิ่นให้นี่คือแบบว่าซื่อๆอยู่นั่นทุกคนเพราะว่าเพิ่นเว้าค่อยๆ <laughs> โอ้ยหากว่าบ่ได้เนาะบางทีเพิ่นอยากให้เพิ่นอาจเว้าดังก็มี โดย คือในคนโอคนลมที่ถึงใจหรือยังก็ยังเนาะ
แม่น
เป็นอะไรคือว่ายังอยู่มันกระโดนเลยเด้
เออ จัก บ่รู้คือกันอันนี้ก็
แบบว่ามีคนมาเข้ามาลมอยู่บ่ซะ
มันก็มีอยู่ เขาเจ้าก็มาทักทายแหน่ ธรรมดา
โดย แต่ว่าแบบว่าสิจริงจังโทรเช้าโทรแลงน่ะบ่มี
แม่น
โอ้ คำว่าทักแชทมาทักทายสบายดีอย่างนั้นมีอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าคน แบบว่าเฮาสิเบิ่งออกว่าเพิ่นจริงจังกับเฮาหรือว่าเพิ่นมักเฮานี่ยังบ่เห็นอยู่
แม่น
โอ้โดยก็เลยยังเปิดใจไว้อยู่เนาะ
โดย
เพื่อที่จะได้แบบว่า เปิดโอกาสให้ตนเองเนาะ
โดย
ให้คนใหม่ๆเข้ามาว่าซั่นซะบางคนนี่เพิ่นก็ฮักมักก็หลายอยู่สาวแววตานี่เนาะเพราะว่าสาวเปียงปล่อยคลิปเพิ่นลงไปใน สุดก่อนๆเนาะ ก็มีคลิปเดียวนะทุกคนเลย <laughs> เทื่อนี้ก็เลยมีโอกาสมาอัปเดตเพิ่นเนาะ ก็มีคนทักทายเข้ามาก็หลายอยู่ก็มักทางสาวแววตาเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ก็เป็นสาวโสดที่แบบว่า <laughs> บ่เคยมีครอบครัวนะทุกคนเอ้ยมันก็หายากเนาะค่อนข้างว่าหายาก เป็นจังไดกินข้าวกินน้ำเนาะบ่
กินนะ
เข้าบ่ได้
ได้หยังกินสาวแววตา
โอ้ย กินปิ้งปลา
ปิ้งปลา <laughs> ซื้อเอาบ่หรือว่าไปหาเอง
แม่นซื้อ
อ๋อโดยคือว่าอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่
เกี่ยวแล้ว
โดย แล้วบ่แล้ว
ยัง
แต่มื้อนี้น่ะบ่ได้เกี่ยวหรือว่า
แม่น มื้อนี้ก็ไปเกี่ยว มื้อนี้ก็ไปเกี่ยวหน่อยหนึ่งแล้วก็มา
อ๋อโดย คือแบบว่ามันสุกเบิดเลยบ่หรือว่าจั่งใด
มันสุกแหน่แล้วก็กำลังเหลืองแหน่ มันสุกบ่พร้อมกัน
คือทางเฒ่าแม่เพิ่นเนาะสาวเปียงก็ได้ทักแชทมาหาเพิ่นก่อนมื้อเช้านี้หั้นนะก็ว่าแม่เพิ่นบ่สบายเนาะ
แม่น
ก็เพิ่นเป็นหยังคือว่าไปโรงหมอ บ่สำบายนี่แบบเป็นแบบใดหั้นนะ
อืม เพิ่นก็บ่สบาย จักเขาเอิ้นอิหยัง
เป็นไข้ซื่อๆนี่
แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะก็อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่ทุกคนเลยเพราะว่าสันเปียงก็อยู่แคมทางเนาะสาวแว่นตา
แม่น
อืมทางแม่เพิ่นก็เป็นไข้หวัดไข้หยังธรรมดานี่บ่
แม่น
โอ้ไปกวด ซื่อๆบ่นั่นน่ะ
ไปกวดแล้วก็ไปซักยาอิหยัง เพราะว่าสองมื้อแล้วไปกวด
ไปกวดน่ะสองมื้อแล้ว
แม่น ไปกวดมื้อวานนี้แล้วก็มื้อนี้ก็เลยไปซักยา
อืมบ่แม่นว่าเพิ่นเป็นแบบต่างทรงอิหยังน่ะ
ต้องเพิ่นบ่ได้เป็น เพิ่นเป็นเบาหวาน
อ๋ออืม
ก็ต้องไปกวดเพิ่นเบาหวานเพิ่นขึ้น
โอ้โดย
เป็นไข้
เพิ่นอันเบาหวานขึ้นก็เลยไปซักยา มื้อนี้
แม่น ไปกวดสุขภาพอิหยังนี่แหละ
โอ้ทางเจ้าบ่พาเพิ่นไป
แม่น
ขับอันรถจักรเฮานี่บ่
แม่น
เออทางเรือนทางซานเจ้านี่มีรถใหญ่หรือว่ารถอิหยังบ่
บ่มีรถจักรคันเดียวนั่นน่ะ
เออโดยก็เลย สอนเฒ่าแม่น่ะไป
แม่นแม่น
สองคน โอ้ <laughs> โดยตอนนี้เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ดีขึ้นนะ
อืมกินข้าวกินน้ำได้ปกติเนาะ
ปกติ
โดย เพราะว่ามื้อนี้ก็เลยแบบว่าพาแม่ไปโรงหมอก็เลยบ่ได้ออกไร่ออกนา
แม่น
อืมถ้าว่ามื้อที่เจ้าออกนี่ไผเบิ่งซะร้านเจ้า
บ่มีก็ได้
ก็ให้
ว่า
น้อง
ให้น้อง
แม่น
โอ
20 นาทีต่อพัน้คนเบิ่ง
อืม
น้องกับหลานนั่นแหละ หลานหยุดแล้วก็หลานเฝ้าร้านให้
หลาน
หลานผู้น้อยน้อยหั้น
คน อ้าวเบิ่งได้บ่
ได้
23 นาที
เออเพิ่น
ได้คือกัน
25 คนเบิ่ง
ขายเป็นบ่
เป็น
อ๋อจักความแท้ <laughs> เพิ่นอยู่ห้องไหนอันนั้นน่ะ
อยู่
ฮอดบ่ป .5
ห้อง ป.4 หรือ ป.5 นี่แหละ
อื
ประมาณนี้ อายุประมาณ
ม
อายุก็10 ปี
โดยแต่ว่าเพิ่นแบบว่า <coughs> คิดได้เลขเป็นอิหยังเนาะ
เป็น
ทอนเงินได้อิหยังต่างๆโอ้ยถือว่าอาศัยได้แล้วเด้นี่
แม่น
<laughs> เวลาที่ยากเวียกยากงานก็พอได้อันเบิ่งร้านเบิ่งหยังช่วยเนาะ
แม่น
อืมบัดเฒ่าพ่อเพิ่นอยู่ไสซะสาวแววตา
เพิ่นอยู่นา
อยู่นาเป็นประจำเลย
แม่นเพิ่น
มัดข้าวมัดน้ำนี่แม่นเฒ่าพ่อบ่
แม่น
โอ้อืม
มีเพิ่นผู้เดียวเดะ
อ่าโต
เป็นหยังน้อได้หลาย
เพราะว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นนี่มีแต่อันผู้หญิงล้วน
แม่น
<laughs> โอ้ยทุกคนเอ้ย ก็ค่อนข้างว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะ ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงอะนะทุกคนพ่อถ้าพ่อเพิ่นก็คนเดียวก็เลยได้มัดข้าวมัดน้ำหรือว่าทั้งเจ้ากับเอื้อยนี่ก็ได้มัดช่วยเพิ่นอยู่บ่เวลามัดข้าวมัดเนี่ย
เวลามัดเพิ่นก็มัดแล้วก็คน
เออทั้งเจ้านี่มีแต่หน้าที่เกี่ยว
ทุกคน แม่น เกี่ยวกับเวลาเพิ่นมัดแล้วก็ไปคนนำกัน
เออเออเออหักส่วนหลายนี่ <laughs> มีแต่เพิ่นมัดให้เนาะ โอ้ยโดยโดย
แม่น
ทางเจ้าขับรถบ่เป็นบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
อ๋อขับรถไถนี่บ่เป็น อ่
เพิ่นบ่ให้ขับดอกเพิ่นย้านเด้
เพิ่นย้าน <laughs> เออ
แม่น เพิ่นย้านรถไถดีด
<laughs> โดย แล้วบางคนก็ขับเป็นเนาะ
แม่น
มันอยู่บ้านเฮานี่นะผู้หญิงนี่นะทุกคน <laughs> แบบจักเขาแห้งบ่รู้ว่าจังใดจักคือกัน
แม่น อืม
ทางสาวเปียงก็ขับได้อยู่รถเป่า
มันขนาดมันสูงเด้เนาะบ่กล้าขับนะย้านมันปี้นเด้อ
โอ้ขนาดสูง
อืม
แบบมันเสี่ยงเนาะถ้าแบบว่าเป็นหยังมากก็มันบ่คุ้ม
แม่น คันมันทางตรงก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้ครับลงคันนา
เออ เออเออแบบเฮา
ก็ย้านมันปี้น
โอ้โดยโดยแบบ
ขนาดเพิ่นก็ยังย้านไปแฮงนะ
<laughs> เพิ่นได้จักปีก็เฒ่าพอเจ้าล่ะ ฮอดบ่45
โอ้ประมาณ60
ป๊าถือว่าเพิ่น
50ปลายกับ60ประมาณนี้แหละ
อืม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 ถือว่าเพิ่นก็ยัง โอเคอยู่เนาะยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ถือว่าเก่งเติบได้ อาชีพอายุ
แม่นบ่มีไผเดะเนาะมีเพิ่นผู้เดียวเพิ่นก็เฮ็ด
มันจำเป็นเนาะ
แม่น
แบบว่าเราบ่คิดอยากจ้างหรือว่าจั่งใดบ่ซะ
มันก็จ้างมันก็บ่มีแหล้วเราก็บ่มีเงินสิไปจ้างเพิ่นแหน่
อืมอืมๆก็เลยว่าอันใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อนแบบซี้เนาะ
แม่น
โอ้ยโดย <laughs> แม่นแหละเนาะ
สิไปจ้างก็หายากแหล้วเนาะ
เงินคำก็แพงอิหยังก็ซื้ออิหยังก็
แม่น
แสนหนึ่งนี่ซื้อได้สองสามอย่างเบิดแหละ
แม่น
<laughs>
ซื้อได้แต่ผัก
อืมแม่นเลย ก็เลยว่าเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดก่อนเนาะ ก็ <laughs> คือทางเพิ่นเปิดใจมาก็โดนเติบแล้วทุกคนเป็นเดือนแล้วเนาะ
โดย
หายังบ่เจอคนที่ ฮักมักอยู่ จักมันเป็นแนวใดเนาะ ก็ฝากถึงหนุ่มๆเนาะทุกคนที่ว่าอยากมาอุ้มมาลมกับเพิ่นก็แบบว่าหาคนที่จริงใจแล้วก็จริงจังเด้อแบบพร้อมมาอยู่นำเพิ่นเลยทุกคนเลย เพราะว่าทั้งเพิ่นนี้ค่อนข้างว่าบ่มีผู้ชาย ก็อยากได้ สู้แฟนหรือว่าคู่ชีวิตไวๆเนาะ ก็สิได้มาช่วยเวียกช่วยงานในยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
อืมอืมอืมสาวแววตาถามว่าคนที่ฮักมักเจ้านี่เพิ่นแบบบ่สามารถมาอยู่นำเจ้าแบบเป็นประจำได้นี่เด้อจ้ะ
เอาไหมเป็นโตขี้บนนั่น
อันนี้ก็
เจ้าก็สิแบบว่าโอเคอยู่บ่ เที่ยวไปเที่ยวมานี่นะ
บ่รู้คือกันเนาะอนาคตเด้
ยังบ่ฮู้อยู่
แม่
โอ้ส่วนหลายนี่เนาะเพิ่นก็ฝากมาถามว่าโอ้ ไปบ่ได้ว่าซั่นซะไปแบบอยู่นำเพิ่นบ่ได้นะแบบคือเจ้านี่อยากได้หนุ่มๆมาอยู่นำเนาะ แม่นแล้วบ่สาวแววตา
แม่น
เพราะว่าบ่มีผู้ชาย
แม่น
เพิ่นก็ว่าเอ้าบางที่แบบย้านไปบ่ได้แต่ว่าฮักมักกันได้ถึกอกถึกใจหรือว่าถึกชะตากันนี่นะ อยากเป็นแฟนหรือว่าอยากเป็นคู่ชีวิตพู้นแหละ ก็เลยว่าไปบ่ได้นี่ก็ฝากถามเพิ่นแหน่เด้อว่าเพิ่นสิคิดจั่งใด ถ้าว่าเนาะเพิ่นมีธุรกิจเป็นของตัวเองนี่ในวันข้างหน้า เงินคำพอใช้จ่ายนี่ให้หน้าตะกร้าเฮานี่ก็อาจจะจ้างเอาก็ได้สาวแววตา
โดย
อืมอืมอืมเพราะว่าถ้าเจ้ามาบ่ได้เนาะเจ้าก็ฝากเงินมาเป็นตัวแทนเจ้าก็ได้ประมาณนี้นะ
โดย
อ่ะจ้างแบบว่า <coughs> จ้างคนเกี่ยวถึงว่าเจ้าจะบ่ได้เกี่ยวซอยพ่อใช่แม่แต่ว่า เฮาเอาเงินส่วนนั้นไปจ้างสินะ
แม่น
โอ้อืมอืมเพราะว่าเกี่ยวข้าวเฮากับ สูงสุดก็เดือนหนึ่งนี่แหละบางทีก็บ่ฮอด
บ่ฮอดบางทีก็บ่ฮอดดอกเดือน
ค่ะ นั่นแหละ <coughs> เพราะว่ายามเวียกยามงานเฮาก็โดนๆจังมีเทื่อนะ
แม่นๆ
ถ้าไปอยู่พุ่นนี่ก็คือสิได้อยู่แบบนี้นะ <coughs> โอ้ยสามเปียงเว้าหลายเจ็บคอ <laughs> โดยนั่นแหละเพิ่นก็เลยว่า เออ คือมันก็บ่ได้เป็นประเด็นปานใดหั้นนะ เลยว่าฝากมาให้เจ้าคิดอ่ะจักเล็กจักน้อยถ้าว่าตอนนี้ยังบ่พร้อมให้คำตอบก็มื้อหน้าจัง
โดย
ตอบก็ได้เนาะ
โดย
อืมอืมอืม มันเลยก็สิให้เพิ่นโอ้ลมกันอีกทีหนึ่งทุกคนเลย <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็คือเก่าหั้นแหละยังเปิดโลกกว้างอยู่ใครที่อยากเข้ามาโอ้มาลมก็ลมได้คือเก่าเนาะสาวแววตา
โดย
อืมอืมอืมมีแต่เพิ่นฝากมาถามก็มีแต่เท่านั้นแหละ <laughs> ก็ให้เจ้าไปพิจารณาเบิ่งเนาะถึงว่าเฮามาบ่ได้เฮาก็สามารถส่งเงินมาจ้างเขาเป็นตัวแทนเฮาก็ได้สินะ
โดยโดย
ก็แบ่งเบาภาระได้อยู่ มันก็บ่แม่นปัญหานะสาวแววตาเอ้ย <laughs> ถ้าว่ามีผู้ชายนี่ก็เฮาจ้างเอาผู้ชายมาเฮ็ดก็ได้สินะ เออมันอยู่นำแบบว่าเงินคำกำแก้วเฮาเนาะ
อืม
ว่าเฮาหาได้บ่แบบมี เวียกเฮ็ดบ่สินะ ถ้าว่าหนุ่มๆที่แบบว่าบ่มีเงินมีคำ ก็แบบจิตใจหรือว่าฮักแท้หยังก็ลมได้คือเก่าทุกคนเลยค่ะ
โดย
ก็มีแต่มาอยู่นำเพิ่นนี่แหละเนาะ <laughs> สร้างสายหยังนำเพิ่นนี่แหละ เป็นลูกเขย <laughs> ขับรถถอกรถไถหยังช่วยพ่อเฒ่าทุกคนเลย มื้อแรกเป็นแนวใดเพิ่นก็ยังเป็นแนวนั้นทุกคนขี้อาย
เว้าบ่เก่งเดะเนาะ
<laughs> อืมอืมอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็แบบเจ้าก็เว้าเจ้าก็แบบนี้บ่หรือว่าเว้าหลายอยู่
ก็แบบนี้
เอออาจยันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข้อยนี่โดนๆมาหาเทื่อก็เลยแบบว่าบ่มักเว้านำข้อยแบบนี้
อืม แบบเป็นคนแบบบ่มักเว้าปานใดนะ
อืมก็เลย <laughs> ถามคำตอบคำ <laughs> อยู่เฮือนก็มีแต่แนวนี้ส่วนมากก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็นอน
บางมื้อก็แบบบ่ค่อยได้ลิ้นดอกเฮ็ดเวียกนั่นนี่แล้วก็เพื่อสิแล้วเวียกเนาะมันก็ค่ำแล้วเดะ เราเฮ็ดเวียกเดะ
อืม
แต่บางมื้อเราก็ไปเกี่ยวข้าวมาเนาะ
โดย โดย
มาเกี่ยวข้าวมาเราก็มาขายเครื่องอีกตอนแลงก็แบบคนก็สิหลาย แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เมื่อยแล้วเดะก็นอนบ่เล่นโทรศัพท์ดอกบ่ค่อยได้เล่นปานใด
อืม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  โดย ทางเฟซทางไลน์นี่ก็ เฟซนี่ก็แจกไปแล้วยังบ่มีคนโอ้คนลมอยู่เนาะ ก็มีหลายคนอยู่เพิ่นก็อยากได้ทางเบอร์เพิ่นแหละทุกคนเลย โดยก็มีทางหนุ่มๆเนาะเพิ่นก็ทักแชทมาหาบ่ได้แบบว่าค้นหาเฟซบ่เห็น แบบค้นไปแล้วแบบว่าชื่อเฟซเพิ่นก็สาวแววตาเนาะ เฮาค้นเข้าไปในเฟซนะมันบ่ขึ้นมันบ่เห็นนะเพราะว่าทางไลน์เจ้าข้อยก็บ่ได้เอาไว้มื้อนั้นเนาะ
อืม
ก็เลยว่าสิขอทางเบอร์โทรเลยซะ ก็พร้อมแจกอยู่บ่
ก็แจกหลังก็ได้เนาะ
แจกหลังไมค์
แม่น
อืมแจกอยู่แต่ว่าขอแจกเป็นหลังไมค์
อืม
โอ้โอเคเนาะ <laughs> เดี๋ยวสาวเปียงก็เสียไว้ให้อีกที่หนึ่งทุกคนเลยใครที่ว่าอยากโอ้อยากลมกับเพิ่นก็ทักมาเอาน้ำสาวเปียงเด้อ โอเคเนาะทางสาวบุญเปียงและก็สาวแววตาเนาะก็สิขอตัวจบคลิปไว้ก่อนทุกคนเอง <laughs> เว้าหลายสาวแววตาก็บ่เว้านำ <laughs> เพิ่นก็
เว้าบ่เก่งเนาะจักสิเว้าหยัง
<laughs> นั่นแหละ <laughs> เพิ่นว่าบ่เก่งเพิ่นว่าถามคำเพิ่นก็ตอบคำ ก็บ่ว่าเพิ่นทุกคนมันก็เป็นสไตล์ของเพิ่นเพิ่นเคยแบบใดก็แบบนั้นแหละ โอเคโอเคสาวเปียงกับสาวแววตาเนาะก็สิขอตัวจบคลิปไว้ก่อนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสาวแววตา ตอนนี้สาวเปียงก็อู้ร่วมกับสาวแววตาก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> เพราะว่าทั้งเพิ่นก็ขี้อายคือขี้อายทุกคนนี่ก็คือเห็นในคลิปอะไรเพิ่นก็บ่ค่อย สิว่าแน่เนาะบ่ค่อยอยากโอ้อยากลมปานใดอะนะเวลาเราถามไปเพิ่นก็ถามคำตอบคำมาแหละเพราะว่าเพิ่นก็สิว่าจังไดเนาะเป็นสาวที่บ่เคยมีความรักแล้วก็เลย แล้วก็แถมบ่เคยออกจากบ้านอะนะมันก็เลยแบบว่าขี้อายแน่เนาะค่อนข้างว่าอยู่ในกรอบหั้นแหละ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็สาวเปียงก็ขอให้ก็เป็นทีมห้อยเนาะถ้าว่าไผที่ฮักมักเพิ่นเนาะก็โทรมาโดยตรงโลดทุกคนเลยมันก็จังสะดวกสบายว่าซั่นซะจังได้โอได้ร่วมกันไวขึ้นเนาะบ่ต้องถามว่าเพิ่น รับแอดหรือว่าตอบแชท <laughs> โดยสำหรับคลิปนี้ทางสาวเปียงก็สิขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ FC เบิดสุขุสุขคนเนาะที่ว่าเขามารับชมรับฟังคลิปของสาวบุญเปียงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะทุกคนเลยก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี